สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาเล่นแบบฆาตกรความลับของฆาตกรอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนตัวใหม่เป็นแมวแล้วนะคะอยากให้เปลี่ยนแบบนั้นเพราะว่าเราซื้อนะคะ แมวอ้วนมากเลย แต่ว่ามันเล่นยากก็เล่นไปเถอะ แล้วก็จะมาเล่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เราได้เริ่มเล่นกันเลยเมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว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 ทุกคนเราได้เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ ก็คือไม่ได้เป็นฆาตกรนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะคอย stop นะคะ เดี๋ยวเพิ่งเจอฆาตกรนะคะ โอ้ สงสัยคนนี้เป็นฆาตกรนะคะ สงสัยคนนี้เป็นฆาตกรไม่ทับเลย ชัวร์ 100% เห็นไหม บอกแล้วไงว่าเป็นฆาตกร อาตายและ ไปดูตอนที่เราได้เริ่มเล่นกันเลย เพื่อนเพื่อนฉันว่าฉันเจอแมวไอตัวใหญ่ๆแล้วนะ จริงเหรอจริงเหรอเพื่อนพวกเธอหมายถึงฉันเหรอ ใช่ไง จะได้เป็นอะไรอ่ะทุกคน ฮะ เบื่อ อยากเป็นฆาตกร งานไปดูตอนที่เหรียญเยอะกันเลย คนเรารู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร ทุกคนเห็น ที่มีเสื้อคลุมไหมนั่นแหละที่ถือมีดนั่นแหละฆาตกร เนี่ยอันนั้นแหละ โอ้เกมจบเร็วมากเลยเก่งมากเลยไปดูตอนที่เราได้เริ่มเล่นอีกกัน <sighs> ทุกคน เรามีอะไรจะบอก เราได้เป็นฆาตกร ใช่แล้ว แบบAmazing แบบ พอเราถือมีดทุกคนน่าจะเห็น มีคนเห็นไหมว่าฉันเป็น ฆาตกรอะ ว้าว เราฆ่าได้เยอะเลยทุกคน เราต้องกระโดดนะคะเราขอเงียบไปสักหลายพักนะคะ ตอนนี้ อ่ะ กดฆ่าได้ โอ้โหคนสไลเดอร์ ในอำเภอก็แบบ ทุกคนไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวไหม เหลือคนอีกเหรอ ยังเหลือคนอีกเหรอ ยังเหลืออีกเหรอ ขนาดขวดตัวนี้ไอตัวนี้ฆ่าง่ายนะ เฮ้ย มีคนอยู่ข้างบน น่าจะเหลือคนสุดท้ายมั้ง นะทุกคน เราก็จะทำการขึ้นไปนั่นแหละ ใครเก็บปืนก็ช่างมัน <sighs> ได้เวลาไปฆ่าแล้วนะคะ เขาอยู่ตรงไหนอะ เราเห็นมายืน นี่ไง อ้าว อ้าว ทุกคนขออนุญาตอัดคลิป 6 นาทีนะคะ ถ้าเกิดทุกคนดูไม่ไหวก็เลื่อนก็ได้นะคะ ไปดูตอนที่เราได้เลื่อนกันเลย เซเป็น ทุกคน เราได้เป็นนายอำเภอไปดูตอนที่เรายิงเสร็จกันเลย เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ก็คือเราตายนั่นแหละ ถูกแล้ว งาม ช่วยด้วยกับปิ๊ปปี้ผมตาย <laughs> คนเราไม่ได้เป็นนายอำเภอแต่เราเก็บปืนนะคะ แล้วเราก็ชนะ ขอเต้นก่อนได้ไหม เต้นก่อนได้ไหมเต้นไม่ทันนะคะ ฮ่าชนะแล้วฮีโร่ อย่าเอาตัวนี้มาได้ไหม อย่าเอาตัวนี้มาได้ไหม ไปไป เอาน้องแมวก็พอแล้วค่ะ ง่ำ ปิ๊ปปี้กับผมตาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อะไรก็ว่าไป กดทั้งหมดยกเว้นกดบล็อกนะคะ ฝากน้องแมวน่ารักนะคะ น้องแมวซูซิซูซิด้วยนะคะ บ๊ายบาย